โอ้ตัวโคตรใหญ่แล้วผม
กระชังอยู่ไหนอะ
ข้อข้อแขนนะครับทุกคน
กระชังเนาะ
อยู่หน้ารถอะ
โอ้คุณชัยดิดคุณชัยดิดจัดจัดไปแล้วครับหนึ่งตัวครับผม
จะดับเลย
โอ้
นี่
อันนี้ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนนะทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับผมโอ้เยอะมากเลยครับปลาช่อน
เยอะมาก
ไซส์โคตรเยอะอะผมบอกเลยอะ
ปลาช่อนอเมซอน
เออสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม The Jungle Boy Channel เช่นเคยนะครับ ทุกคนวันนี้ก็เปิดคลิปในที่มืดนะครับอ่าวันนี้ครับเราก็จะมาทำอะไรครับ
แทงปลากันครับคืนนี้จะออกมาล่าปลากัน
ใช่ครับผม นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าคืนนี้เราจะได้ปลาไหมนะครับผม
ใช่ ไป
ไป
ไปลุยกันเลย
ลุยกันเลยครับผม โอเคนะครับทุกคนนะครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ คือน้องกดแทงได้นะครับ
เฮ้ยแล้วถุงอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรปลาช่อนใช่ป่ะ
กระชอน
ไม่ใช่ปลาช่อนโอ้โหตัวโคตรใหญ่แล้วผม
แล้วกระเช้าอ่ะ
กระชังอยู่ไหนอะ
ข้อข้อแขนนะครับทุกคน
กระชังเนาะ
อยู่หน้ารถอะ
โอ้เอ้าไม่เอาลงมาเหรอ
เอ้า
เนี่ยรถอยู่แค่นี้เอง
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้
เดินขึ้นไปนี่ก็เจอแล้วพี่
ลงมาแป๊บเดียวก็ได้นะครับ
เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไปให้
นี่พี่เดินขึ้นทางนี้พี่
อืมตรงหัวพอดีเลย
อุ้ยมาแป๊บเดียวได้นะตัวใหญ่ด้วย สุดจริงสุดจริง ผมนี่ นี่ครับผู้เชี่ยวชาญครับผม ผู้เชี่ยวชาญด้านการหาปลาทุกคน
ไปดิไปดิไปดิ โหมึงแทงยังไงวะ
โอ้ เฮ้ยใช้ดิดเอ้ยแทงอย่างอื่นแทงโดนนะแทงปลาแทงไม่โดน ยังไงวะ
วางนี่กว่าคุยเรียนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนละโดนละโอ้ยนี่ตัวนึง
โดนนะโดนนะไหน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 
ไปดิไปดิไปดูดิ
เบลอเลย
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่นไปนู่นละลุมริม นี่ครับได้ตัวนึงแล้วมาไทย
อ่ะ เอาดับเลยดู
คุณใช้ดิดคุณใช้ดิดจัดจัดไปแล้วครับหนึ่งตัวครับผม
ดับดับเลย
โอ้
นี่
อันนี้ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนนะ
อ่ะ นี่สุชาติมันดับเลย
มันถ่ายให้เล่าบันดาบอ่ะ
โอ้ย โอ้ สองตัวแล้วครับทุกคนครับ
ตัวนึงตัวเบลอแล้วใหญ่กว่านี้
ผมก็เป็นเด็กแบกปลานะ
ไม่กลัวอะไรหรอกกลัวไอ้นี่นะ
ตัวอะไรวะ
ปลาไหล
กลัวอะไรปลาไหลวะ
มันกลัวปลาไหล
เออ
มันเป็นโรคขี้กลัวกลัวปลาไหล
ถ้าถึงต้องลงไปหาดูฝั่ง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย
ในปลาไหล แทงดิ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ ผมติดท้องก่อนนะ
โอ้ ตัวเบลเลอร์เลยฮะเอ้ย
ไปแล้วไปทางนู้นแล้วพี่
ฟาด ตัวใหญ่มากเมื่อกี้นี่
ไหนพี่
ตัวใหญ่ อืออืออือ
ปลาดุกเฮ้ยปลาปลา
ปลาดุกไปไปดิ
ปลาอะไรไม่รู้อ่ะตัวเนี้ย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งเอาขึ้น
อันนี้ก็ปลาดุกพี่อันนี้ก็ปลาดุก
แต่ปลาดุกปลาดุก
อ่าที่บ้านเลย
นะครับทุกคนครับปลาดุก
ชาติมาจับมา
เมื่อกี้ปลาช่อนนี่ปลาดุกนะครับ
ปลาดุก อ่าได้ตัวหนึ่งแล้วนุ่นอ่ะ
ฝั่งนู้นก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหเดินแม่งลำบากว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพื่อน แป๊บหนึ่งนะ มันเปียกเลย โอ้โห นี่
อืม
นี่เลยเปียกเลย
มึงไม่เอากระเป๋าพื้นก่อนนะ
กระเป๋ามันเปียกแล้วนะกระเป๋ามัน
โอ้ยวางไว้บนพื้นกันนี่กระเป๋าวะ
เออ ไม่เป็นไรกระเป๋ากันน้ำไม่เป็นไรเพื่อน
วางวางไว้ก่อน
มันเข้ามันเข้าซิป
ซิปอะวางไว้ก่อนกระเป๋ามึงอะ
โอ้โห
อ่า
อันนี้ก็ปลาดุกเนี่ยใช่ป่ะเออปลาดุก
ใช่ วางกระเป๋าไว้ก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ
ถอดเสื้อก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่งเสื้อเปียก
กำลังตื่นเต้นเลยเพื่อน
แทงเปล่า
เฮ้ยถอดถอดกางเกงก็ได้เนี่ยถอดกางเกงกัน
นะ ผมแทงปลาไม่เป็นเลยแทงเป็นอย่างเดียวอะเพื่อน
แทงยังไง
ผมแทงปลาไม่
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ปลาช่อนไปไหนเลยวะ
แทงปลาไม่เป็นแต่ถ้าแทงอย่างอื่นแล้วผมชอบจริงๆนี่ครับคือนักล่ากลางคืนนะฮะ
นักล่านะครับทุกคนแล้วก็มาลุ้นกันนะครับคืนนี้เราจะได้ปลาฉลามไหมนะครับ
ได้แล้วได้นะ
ได้ไหมล่ะ นี่ครับน้องน้องว่าวได้ตัวเอ้าใครไปไหนอะ
อะไร
ปลาไหล
มันก็แทงดิ
แทงดี กลัวอะไรกลัวปลาไหลแล้วไอ้นี่ตัวหนึ่งเนาะ ไปไหนเหรอวะ
คนห้ากลัวปลาไหล
นี่มี มากับนักแทงครับผม <laughs> นักแทงทั้งนั้น
นักแทงทั้งนั้น
แทงอะไรวะดิด
แต่เอ้ยขนลุกเลยกูไม่กล้าลง
คนอะไรกลัวกลัวปลาไหล
ถ้าคนอย่างมันนี่มันกลัวปลาไหล
เป็นเกมเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับผมโหเยอะมากเลยครับปลาช่อน
เยอะมาก
ไซส์โคตรเยอะอะผมบอกเลยอะ
ปลาช่อนอเมซอน
เออปลาช่อนอเมซอนไซส์ดูไซส์ดิดูข้อข้อข้อแขนผมนี่ นี่เท่ากันเลยครับ มา ผมมืดว่ะ เฮ้ย ไฟฉายมึงดู
เนี่ยวางอยู่ จะไปทางไหนวะ อะไร ลงมาเลย ฮะ ลงมาเลย
ได้ดู
เฮ้ยแต่เข้าไปนู่นแล้วว่าไปนู่นแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงดิใจเย็นสิ
ไปทางนู้นละ
เออใจเย็นดิ
นี่ปลากด
ไอ้เหี้ยกูจะแต่งหน้าไปแล้วละ
แต่ปลาดุกยังมีอีกพี่ระวังนะพี่ผมไม่เคยกล้าจับเลย
ฮะไม่เคยกล้าจับ
ไม่กล้าจับเลย
ทำไมวะ
ผมหัวมันอยู่ที่
เอาแทงกันแล้ว <laughs> อาจารย์เชน เมื่อไหร่จะแทงบ้างวะ <laughs> กูเห็นมึง เดินหาไปตั้งนานแล้วมึงยังไม่ได้แทงเลย
ไอ้เหี้ย
มึงก็แทงนี่ก็แทงอาจารย์
โดนบอกวะ ไม่โดนเว้ยเฮ้ย น้ำมัวแม่งแทงแม่งรู้เรื่องเลย เจอไหมว่าตัวเป็นแผล
โรตี้ก็ในโรตี้ในไม่ใช่หรอ
โดอนิโม
ว่าเจอไหมตัวเป็นแผล ฮะ ไม่มี
ตาเลยผมไม่ ตรงนี้นะมาช่วยปลานิลกับปลาช่อนเก็บเอา แต่ไม่มีอะไรปลาทางขับ แล้วตรงนี้ไอ้เพชรมาเมื่อวานนี้มา จับปลาช่อนไปตัว
โอ้ถ้าเมื่อวานมานี่คงจะน้อยกว่า
พวกมันมาตอนกลางวันมันได้กินยากไง
เมื่อวานไม่ได้มาตรงนี้ใช่ไหม
หืม
เมื่อวานไม่ได้มาตรงนี้ใช่ไหม
เมื่อวานพวกมันก็มาตรงนี้แหละ แต่พวกมันได้กินยากตอนกลางวัน
กลางวันกินยากใช่ ปลา
โอ้
กลางคืนก็
ย
ทำไมกางเกงขายาวจังวะ
แหละเยอะ
<laughs> มึงก็ถอดดิ เราตัดให้มึงเวลา
ทำไมไม่หลงเพื่อน
ในวันที่มา
ในวันที่ใจ ต้องการ
ไปมันไม่มีละ แต่ตอบคนโลไม่ใช่เหรอตอบจริง
เราซื้อต่อเหรอ
ๆไปมึงแค่มันเติบโตมั้งแค่นั้นพอละ แค่นี้มันก็หนีไปย่อยแล้ว
มันก็มีที่ให้คนนั่งแล้ว เออมีที่ที่แบบยืน
แป๊บเดียวแม่งใจมึง
ในวันที่เธอเอา
โอเคนะครับทุกคนนี่ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เรามาแทงปลากันนะครับผม นี่จะให้ดูนะครับได้เยอะมากเลยครับทุกคน แต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ใหญ่กว่าในตลาดอีกนะครับ
ให้เห็นนะ
นี่ ได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออนั่นแหละ
เกือบสิบตัวนะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ครับผม
นี่มีปลากดด้วย
ส่วนมาก มีปลากดใช่ป่ะปลากดคางนะ
ไม่ขังดิปลากด
ไม่ไม่อ๋อไม่คางไม่คางนะครับผม
ยิงปลาดุกสองตัววะ
ปลาดุกอืม
ปลาดุกสองตัวแล้วก็ปลาช่อนอีกกี่ตัวเนี่ย
ห้าตัว
ปลาช่อน
ห้าตัว ไซส์โคตรใหญ่อะ
ปลาดุกคางใช่ไหมแล้วปลากดคาง
ปลาดุกกับไม่คางแต่พี่ดีแต่คางใช่ป่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราย้ายที่ครับผมเดี๋ยวไปแทงอีกที่หนึ่งนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า โอ้โหทำไมนิ่งจังวะโอ้โหหินเยอะจริงด้วย อะไรวะ
ปลาประเด็นประเด็น ถูกปะ
ได้ครับปลาอะไรนะนะ
ปลาดุกนี่
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกหลง
พี่ดิดไปไม่รอหรอวะ
นี่
ใช่ด้วยพี่ดิดไปไม่รอจริงด้วย
ได้แล้วนะครับตัวหนึ่งครับปลาดุก
อืมอืม
เปียกน้ำอีกแล้ว โอเคไปต่อกันเลย
เอ้ยกดกด
เหล็กผมอยู่ไหนเนี่ย
มึงกดดิ
ผมรองเท้ากูมั่ง
ไม่กดใช่ไหม
รองเท้ากูมั่ง
มึงไม่กดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ได้ปะ
ได้ดิ
โอ้ยปลาตะเพียน
เอาดิ
ปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยวะ
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นลงเลยจ้ะ เฮ้ย แต่ทางไม่ได้เอาลงมาด้วย
เดี๋ยวนะ
ตะเพียนพี่ตะเพียน จับถูกใช่ไหมพี่
ไม่นะ จับไม่ถูกอะดิ จับยังไงวะ จับยังไงไม่ให้มันไอ้นี่วะอ่ะ
อ่ะ
น่าจะได้อยู่มั้ง นี่ครับทุกคนปลาตะเพียนครับผม ตัวเบ้อเร่อเลยครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก กระชังก็ไม่ได้เอาลงมา เล็กๆ
มีต้องหลายตัวไว้
ตรงเนี้ยนะ ปลาแล้วปลาช่อนเนาะ
ชอบจริง
ทำไมปลาช่อนเยอะจังวะแถวนี้
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องละปล่อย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  เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเอาแทงมา
แทงเลยแทงเลยแทงเลยมึงแทงเลย
ที่จะหนีเพชรฆาตได้ยกมือกูได้เหรอฮะคุณได้
เอา
ก็นั่นน่ะดิ
โอว่า
ระดับมือโปรแล้วอ่ะ เฮ้ยมึงเอาไฟแช็กมาดิ เอาเอาไฟแช็กมา เออผมบอกนี้เดี๋ยววะ พอแล้วมั้งคุณชายดิด
ทำไมอ่ะ
เก็บให้ลูกหลานกินมั้ง
เฮ้ย มึงอย่าพูดจาอย่างนี้ดิพูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้พูดไม่เป็นสิริมงคลเลยนะ
เออ เดี๋ยวที่ปลาปลาดุกลงไปด้วยกระชัง
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นห้วยนะว่ะน้ำลึกว่ะ
ปลาลงไปไหมวะ เดี๋ยวพี่ลงไปตั้งสอง
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเอ่อผมกับชายดิดนะครับผมก็ได้แยกกันหาปลานะครับคือว่าชายดิดกับน้องว่าวนะครับก็ไปหาอีกที่หนึ่งครับผมก็อาจารย์เชนก็ได้เดินล่วงหน้ามานะครับผมขึ้นมาตรงต้นน้ำนะทุกคน ตอนนี้เราก็ เริ่มหนาวสั่นกันแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วอากาศก็เริ่มเย็นนะครับก็เดี๋ยวรอชายดิดกับน้องยั่วนะครับกลับมาถึงนะครับแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะครับทุกคน เปียกไปทั้งตัวแล้วครับทุกคนดูดิครับ หนาวไหมอาจารย์เชน
หนาวมากเลยครับ
นี่อาจารย์เชนครับผม
มองไม่เห็นหรอ
<laughs> เห็นปะมืดจัดเลย
ตัวหนึ่งนั่นนะเจอปะ
ไปดิ ไปดิไปแทงมันดิ
ตัวเล็กวะเดี๋ยวมันที่กัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับชายดิดนะครับกับน้องโยเอ้ยน้องว่าวก็กลับมาแล้วนะครับทุกคน
น้องยั่ว <laughs> เนี่ยมึงจะเอาว่าวว่าวยังไม่พอมึงเอายั่วด้วยเหรอโอ้โห
ยุ กลับมาแล้วครับผม โอ้หนาวเปล่า
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
แต่หาหากบจนเพลินเลยไม่ใช่โหสนุกจัดเลย
สนุกเลยเหรอ
อืม
ไปไหนต่อเนี่ย
กลับแล้ว
กลับเลยใช่ปะ
กลับเถอะมัน
อาบน้ำดู
หนาวเนอะ
ไม่หนาวอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไปแช่ไปแช่แช่ตัวกันปะ
ฮะ
แช่ตัวปะ
ใกล้ตัวไหน
บ่อน้ำร้อนไง
ไปดิ
ไปดิ
ไป ดูดิ
ไปแช่
ว่า <laughs>
อืม
โอเค
ตัวไม่ใหญ่หรอก
เดี๋ยวไปกันดีกว่า
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะ
ใช่เดี๋ยวให้เจอกันโอกาสหน้า
โอ้ดีได้เจ๋งจบเลยไม่ตรงฝ่ายตรงนั้นมันได้หลุดลางมีปลาอยู่
ตรงไหน
ไอ้ตรงที่ได้ยิน
มึงจะไปไปละ
ได้ยินปะ ลองไปดูดิขับรถไปไปดูดิ
อะไร
ฝ่ายฝ่ายตรงนั้นนะ
บอกลาก่อนเลยชาติ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็นี่ก็เป็นปลาที่เราไปยิง มาได้นะครับผมทั้งหมดครับผม ก็น่าจะรวมๆก็สิบกว่าตัวนะดิ้นนะ
อืมใช่
โอ้โหโอ้โหมันดิ้นมันยังไม่ตายนะ
ก็น้ำหนักประมาณสักห้าโลน่าจะได้อยู่
ได้ไหมคิดว่าได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้อยู่นะดูไซส์ ปลาช่อนนี่โคตรใหญ่ เป็นนึ่งนี่อร่อยเลยแหละ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแล้วก็ฝากช่องเพื่อนผมด้วยนะครับไปกับดิดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างล่างนี้ให้นะครับผมโอเคก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ